แสงสุดท้ายของอาทิตย์ สะท้อนบนผืนทรายราวเปลวเพลิงแห่งสรวงสวรรค์ หญิงสาวถืออัญมณีแห่งสุริยันไว้แนบบอก แสงนั้นเต้นระยับดังหัวไทยของโลก เบื้องบน นกอินทรีศักดิ์สิทธิ์ร่อนลงจากฟ้า ปีกของมันสะท้อนแสงทองราวเปลวรุ่งอรุณ แต่เงาดำเริ่มเคลื่อนคลุมขอบฟ้า พลังมืดที่ถูกผนึกตื่นขึ้นอีกครั้ง เสียงคำรามจากอสูรควันดำก้องไปทั่วผืนโลก หญิงสาวยกอัญมณีขึ้นเหนือศีรษะ แสงทองแผ่กระจายรอบตัว ขอแสงสุริยันคืนสู่ข้า พลังแสงระเบิดออก นกอินทรีโฉบลงต้านเงามืด ปีกของมันปะทะพายุจนฟ้าแตกเป็นประกาย เมื่อทุกสิ่งสงบลง เธอคุกเข่าท่ามกลางทรายสีทอง อัญมณีลอยขึ้นช้าๆ แปลเป็นดวงอาทิตย์ดวงใหม่ เหนือขอบฟ้า นกอินทรีร่อนขึ้นอีกครั้ง ขนของมันเปล่งประกายราวเปลวไฟนิรันดร์